ข่าวร้ายที่ทำให้แฟนคลับสะเทือนใจ หลังจากข่าวลือเกี่ยวกับการจากไปของอวี๋เมิ่งหลง นักแสดงหนุ่มจากประเทศจีนลอยอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียตลอดทั้งวันล่าสุดต้นสังกัดได้ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าเขาเสียชีวิตจริงแต่สิ่งที่น่าสนใจคือรายละเอียดบางอย่างในข่าวทำให้หลายคนเกิดข้อสงสัยหรือแม้แต่ข้อถกเถียงกันอย่างมาก เมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า ทางสตูดิโอของอวี๋เมิ่งหลงได้ออกแถลงการผ่านเพจ ข่าวสารบันเทิงจีนโดยระบุว่าเขาประสบอุบัติเหตุตกจากตึกในกรุงปักกิ่งและเสียชีวิตในวัยเพียง สามสิบเจ็ด ปีทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบแล้วและยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดีอาญาใดๆซึ่งน่าแปลกหรือไม่ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้จบลงแค่นี้ลองคิดดูว่าข้อความไม่เกี่ยวข้องกับคดีอาญา ที่ระบุไว้มันหมายถึงอะไรแน่ หรืออาจมีรายละเอียดที่ยังไม่เปิดเผยออกมา อวี๋เมิ่งหลงถือเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงโด่งดังในวงการบันเทิงจีนโดยมีผลงานที่ทำให้แฟนๆประทับใจไม่ว่าจะเป็นซีรีส์บันทึกรักข้ามภาค Go Princess Go สองพันสิบห้า สามชาติสามภพป่าท้อสิบหลีตำนานรักนางพญางูขาวและ The Moon Brightens For You สองพันสิบเก้า ซึ่งเขานับว่าเป็นศิลปินที่มีบทบาทสำคัญในแต่ละโปรเจกต์ และมีแฟนคลับทั่วโลกที่รักเขาอย่างลึกซึ้ง และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามการจากไปของนักแสดงที่อายุยังน้อยอย่างนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ครอบครัวและเพื่อนร่วมงานเศร้าโศกแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงในชีวิตของคนในวงการบันเทิงที่มักต้องเผชิญกับความกดดันสูงคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ควรให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักแสดงมากขึ้นหรือไม่ หรือคุณมีคำถามอื่นๆที่อยากให้ต้นสังกัดตอบเพิ่มเติมอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันมุมมองของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง